กระบะสารพัดประโยชน์ทรงพลังกับ FORD RANGER นะครับ สวัสดีครับ รถมือสองนิสชอปชัวร์ระยอง วันนี้เรามี FORD RANGER สวยๆ ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ผ่อนสบายกระเป๋า สวยทุกคัน เดี๋ยวเราไปรับชมรถกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็น FORD RANGER นะครับ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย นะครับ คันนี้สีน้ำเงินกระจังหน้า สีดำตัดด้วยโลโก้ Ford สีแดงนะครับ คันนี้รถสวยมากลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็น FORD RANGER นะครับ อ่ามาในรุ่น Open Cab เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ดี ซี ที นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงิน ดูสวยนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่าหลังกระบะกว้าง สามารถจุของได้ ภายในมีที่นั่ง Open Cab ลูกค้าก็สามารถนั่งได้เพิ่มอีกตั้ง สาม คนนะครับ คันนี้คุ้มแน่นอนครับ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็น FORD RANGER มาในรุ่น สี่ ประตูเหมือนกันครับ แต่คันนี้พิเศษกว่า ก็คือหลังหลังกระบะมี pop-up ไฟฟ้าให้ลูกค้าได้ใส่ของกันน้ำกันฝนได้นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ คันนี้สีดำรถสวยลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนทั้ง สาม คันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถของเราในคลิปนี้แคปหน้าจอมารับคูปองน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับเราได้ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ เรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หากคุณลูกค้าอยากได้รับชมรถสวยๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องทางติดตามของเรานะครับ รถมือสองนิสชอปชัวร์ระยองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ